สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันเป็นประจำทุกวันกับช่องการยกระดับจิตใจ ผมนำทุกเรื่องราวที่มีอยู่เกิดขึ้นในสังคมก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นตัวอย่างในการที่จะปฏิบัตินำใจเราเข้าไปสู่ความดีความดีมันมีหลายขั้นนะครับคือทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความดีกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมนำมาพูดนั้นสำหรับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้เคล็ดวิธีในการที่จะนำใจเข้าไปสู่ขั้นที่มันสูงขึ้นละเอียดขึ้นตามลำดับก็ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆทุกเรื่องราวครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของด้านคาถาอาคมเวทมนต์อะไรต่างๆเพื่อเป็นภูมิต้านทานเป็นวัคซีนให้กับตัวของเราเองหาก บางทีเราอาจจะไปพบเจอบางอย่างที่เราไม่เคยพบมาก่อนเนี่ย อาจจะเจอกับตัวเราเองแต่เราไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร มันคืออะไรนะครับในเมื่อหากเรามาชมคลิปนี้แล้วเนี่ย วันใดวันหนึ่งหากเราไปเจอคนที่รู้จักเขามีอาการเขาป่วยเขาเป็นอะไรก็แล้วแต่เราบังเอิญได้ฟังได้ผ่านคลิปนี้มาแล้วอาจจะเป็นแนวทางในการที่จะไปเป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือในการแก้ไขให้กับ ผู้คนต่างๆที่เรารู้จักนะครับก็เป็นการสร้างบารมีอีกทางหนึ่งได้เช่นกัน ครับคลิปที่แล้วผมพูดถึงเรื่องอาการรวมๆทั้งหมดนะครับว่า โดนคุณไสยหรือเปล่า โดยรวมนะครับหลังจากที่เราได้ ไปตรวจร่างกายกับ ทางแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว ตรวจมาในระยะหนึ่งหาสาเหตุโดยละเอียดแพทย์ก็วินิจฉัยแล้วว่าไม่พบสาเหตุอาการป่วยแต่ความเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นทั้งทางร่างกายทั้งทางจิตใจ ในเมื่อเรา ตรวจแล้วมันไม่มีอาการ ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร อันนี้ให้เราตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเราอาจจะโดนสิ่งลี้ลับทำร้าย การที่ทำร้ายมาเนี่ยมันมีทั้งสิ่งที่เขาตั้งใจทำเราโดยตรงกับสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจเขาปล่อยไปตามลมตามแรงบังเอิญเคราะห์หามยามร้ายดวงเราชะตาเราตก เราก็ไปรับมานะครับมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่โดนตั้งใจทำคือเขาตั้งใจกระทำเรามาเนี่ยอาการป่วยจะค่อนข้างรุนแรง นะครับอาการจะหนักทีนี้วันนี้ก็จะนำอาการมาพูดให้ฟังว่ามีอาการอย่างไรบ้างสำหรับคนที่โดนคุณโดนของคือโดนคุณโดนของเนี่ยไม่ว่าจะโดนแขนงวิชาแบบไหนก็แล้วแต่ ผมจะพูดอาการรวมๆทั้งหมดนะครับให้สังเกตอาการต่างๆเหล่านี้ดูแต่ละคนก็จะมีอาการที่แตกต่างกันไปมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะโดนของแบบไหนนะครับโดนมัดหุ่นปั้นหุ่นแทงหุ่นฝังหุ่นหันหน้าหันหลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรนมัวเมานะฮะเกิดความขนพองสยองเกล้ามีความเกรงกลัวหวาดระแวงสิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยนี่เป็นอาการรวมๆโดนทั้งคุณผีคุณของ มัดหุ่นฝังหุ่น หรือจะเป็นอาการที่เขาทำมาคุณเนื้อคุณหนังต่างๆคือถ้าคุณเนื้อคุณหนังเนี่ยทำให้เรากินพวกเนื้อสัตว์ไม่ได้เลย นะทีนี้อาการทั้งหมดเลยให้สังเกตนะครับผมจะพูดรวมทั้งหมดก็คือหนึ่ง อาการทางจิตใจเรารู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยเบิกบานหงุดหงิดง่ายโมโหร้าย ซึ่งเดิมทีโดยปกติแล้วไม่มีอาการเป็นอย่างนี้มาก่อนนะฮะแต่ช่วง หลังๆมาอ้าวมีอาการโมโหหงุดหงิดง่ายอันนี้เราก็ต้องสังเกตก่อนนะครับว่ามันเป็นจากไอ้เรื่องธรรมดาของเราหรือว่าโดนคุณของแต่ถ้าโดนคุณของเนี่ยมันจะเป็นประจำครับแล้วจะมีอาการหนักที่สุดก็คือวันโกนวันพระวันอังคาร อาการสังเกตดูหายใจไม่ออกอาการทางร่างกายหายใจไม่ออกบ้างหายใจไม่ทั่วท้องมีอาการอึดอัดนอนบางทีมีผวาหรือมองเห็นเงาดำเห็นภูตผีปีศาจวับวับแวบแวบอยู่เสมอเสมอ อาหารการกินก็กินไม่ได้เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี อาเจียน กินเนื้อสัตว์ไม่ได้ปกติเคยกินได้ตอนหลังกินเนื้อสัตว์อะไรไม่ได้เลยทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับเรื่องกินเนื้อสัตว์ไม่ได้หลายคนไปรักษาผิดทางกันมาก็มากมายก็คือ ไอการกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยเรามีองค์แน่เลยเนี่ยองค์ไม่ให้กินเนื้อสัตว์นะฮะ ต้องไปรับขันพอไปรับขันก็มันเหมือนกับเป็นการเปิดทาง นะฮะเอาใครเข้ามาอยู่กับตัวเรา เรารู้ไหมครับเราไม่รู้เลยนะแล้วคนที่เขาให้เรารับขันมาเนี่ยเขามีคุณสมบัติพิเศษหรือเปล่า เขานะพูดตรงๆว่าเขามีทิพจักขุญาณหรือที่จะรู้ว่าใครเป็นใครบางทีพวกเปรต พวกสัมภเวสีหรือพวกอสุรกายเราไปรับขันเข้ามา มาอยู่กับตัวเราเหมือนเป็นการเปิดทางให้มันผ่านตัวเราอยู่ตลอดเวลาอาการจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับผลที่ตามมาทางด้านจิตใจก็จะยิ่ง มีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆมันก็รักษาไม่หายอาการที่ กินเนื้อสัตว์ไม่ได้เนี่ยปัญหาใหญ่เพราะคนจะเข้าใจว่ามีองค์เทพ นะฮะบางทีมันก็ไม่ใช่ก็ต้องดูด้วยนะฮะเขาทำคุณเนื้อคุณหนังมานะครับ มันมีทั้งกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ กินอะไรก็ไม่ได้อาเจียนออกหมดทุกอย่างหายใจไม่ออกแน่นอาการต่างๆเหล่านี้ผมพบเจอมาแล้วนะครับคือไม่ใช่ผมเป็นนะครับคือผมพบเจอ นะฮะแล้วก็ได้ช่วย เขาไปแล้วในระดับหนึ่งซึ่งก็ตอนนี้ก็กินอาหารได้แล้วเนื้อสัตว์กินได้แล้วนะฮะผมก็บอก อธิบายเขาฟังว่าไอ้การกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เนี่ยหากเราเข้าใจว่าองค์เทพเนี่ยผมถามว่าองค์เทพเนี่ยมีความรู้พระธรรมคำสั่งสอนแบบไหน นะถ้ามีความรู้พระธรรมคำสั่งสอนจริงเนื้อสัตว์เนี่ย เรากินในส่วนที่เป็นอาหารเราไม่ได้ไปฆ่าเขามานะฮะเราไม่ได้ไปชี้ให้เขาฆ่าที่จะเกิดเวรเกิดกรรมการไม่กินเนื้อสัตว์เลยแล้วจะกินอะไรจะดำรงสังขารอยู่ได้อย่างไรเนื้อสัตว์เป็นเป็นโปรตีนแหล่งโปรตีนทำให้ร่างกายมีเรี่ยวแรงกำลังแต่เราไม่ได้กินดัก นะครับเราไปซื้อที่เขากินที่เขาทำไปแล้วมากิน นะฮะอันนี้ถามว่าบาปไหมมันก็ไม่บาป นะ ถ้าหากเรากินอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันตายผ่อนส่งตายทีละน้อยแล้วการที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งประเสริฐเราต้องใช้ปัญญามองการไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้เราลดกิเลสได้หรือเปล่า เราตัดกิเลสได้ไหมมันเป็นอรหันต์ได้ไหมผมถามว่าการไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยมันไม่ใช่ วัวควายมันกินแต่หญ้าทั้งชีวิต ท่านคิดว่ามันเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าครับเวลามันตายไปแล้วทั้งวัวทั้งควายทั้งสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่กินผักกินหญ้าอย่างเดียวทั้งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนเนี่ยผมไม่ได้มายุยงบอกว่าท่านจะต้องฆ่าสัตว์มากินไม่ใช่คือเราซื้อที่เขาทำไปแล้วในตลาดถ้าเราไม่อยากกินเราก็ไม่กินเพราะว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวจะด้วยเหม็นจะด้วยสงสารมันมีจิตที่เมตตานั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เราต้องมีเหตุผลเราต้องมีปัญญาเพราะฉะนั้นการที่ไม่กินเนื้อสัตว์เราดูเหตุผลด้วยแต่เรากินไม่ได้เราต้องดูด้วยว่าเราป่วยเป็นอะไร นะครับแต่หลังจากที่ผมช่วยท่านนี้ไปแล้วนะครับก็ให้ดื่มน้ำมนต์อาบน้ำมนต์อะไรไปตามเรื่อยเปื่อยนะครับทำส่งเดชไปปรากฏว่าบังเอิญหายนะครับตอนนี้ก็กินเนื้อสัตว์ได้ได้แล้วสามารถดำรงชีวิตได้เป็นปกติสุข นะครับอาจจะมีเศษอาการเล็กๆน้อยๆบ้างที่เขายังไม่หยุดหย่อน นะที่เขายังไม่หยุดหย่อนจะมีเป็นบางช่วงบางครั้งซึ่ง ผมก็ ไม่อยากจะอธิบายให้มันยืดยาวนะครับว่า เกิดจากอะไรสาเหตุอะไรซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันมีแต่พูดไปก็ไปสร้างความเจ็บแค้นขุ่นเคืองทำให้ วิตกจริตหรือไม่ก็อาจจะทำให้จิตตกไปเปล่าๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงเราจะทราบเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปพูดอะไรเพราะพูดไปมันก็ไม่ใช่ว่าแก้ไขอะไรได้ เอาเป็นว่าเราแก้กันตรงนี้เท่าที่เราแก้ไขกันได้อย่างนี้จะมีความสุขใจมากกว่าแล้วมันไม่ไปผูกเวรผูกกรรมนะครับใครทำมาก็ย้อนกลับไปทางนั้นก็แค่นั้นเองนะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติของต่างๆนะถ้าเราแก้ได้เนี่ยมันจะค่อยๆย้อนสะท้อนกลับไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนั้น นะแต่ถ้าเราแก้ไขให้จบตรงนี้ได้ก็จบไปแต่ทีนี้บางสิ่งบางอย่างมันมีการนำของมาซ่อนไว้ในที่อยู่เราก็มี มันมีหลายอย่างก็ไอคนที่เราไว้ใจที่สุดนั่นแหละเอามาไว้ในบ้านเราบ้างในที่อยู่อาศัยที่นอนของเราบ้างในยานพาหนะเราบ้างมันก็มีหลายพวกหลายแบบนะฮะที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เรารู้จักหน้าแต่เราไม่รู้ใจ นะฮะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องไปพูดถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องไปหวาดระแวงคนรอบข้างเรานะครับเรา ทำจิตใจให้เบิกบานสดชื่นนะครับทีนี้วิธีการอาการเนี่ยผมบอกรวมๆไปแล้วมันจะมีอาการต่างๆมากมายนะฮะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอะไรก็แล้วแต่ให้สังเกตดูถ้าเป็นคุณผี นะคุณผีผีตายโหงอะไรต่างๆพวกนี้มันก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะอยากกินอาหารนอนไม่อยากจะไปไหนมันจะนอนอย่างเดียวนอนผิดปกติผิดธรรมชาตินะฮะอาการรูปร่างหน้าตาก็รู้สึกจะแปรเปลี่ยนไปสภาวะจิตก็เปลี่ยนไปการพูดก็ ไม่ชอบที่จะพูดไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใครเลยอันนี้ก็ต้องดูนะครับเพราะคนที่เขา เบื่อความวุ่นวายของสังคมก็มีเราต้องแยกให้ออกนะครับเราต้องแยกกันให้ออกไม่ใช่ว่า พอเป็นอะไรขึ้นมาที่ผมพูดมานี่แล้วก็โยนดะเข้าไปที่เรื่องโดนของโดนไสยศาสตร์อันนี้เราก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ใช้ปัญญากลายเป็นงมงาย นะครับกลายเป็นงมงายไอ้ของลี้ลับศาสตร์พวกนี้มันมีคู่โลกมานานหลายๆพันปีแล้ว หากไม่เป็นจริงเขาก็คง ไม่เชื่อกันมาขนาดนี้นะฮะแล้วถ้าไม่เป็นจริงเนี่ยน้ำเปล่าที่เราอธิษฐานลงไป ใช้อาบใช้กินเข้าไปมันก็คงไม่หายนะครับการมันก็มีนะครับความเชื่อของคนบางทีพอไม่เชื่อแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะลบล้างศรัทธาความเชื่อของผู้อื่นลบล้างศรัทธาความเชื่อของโลกมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปล้างศรัทธาความเชื่อของโลกสู้เราปรับเปลี่ยนวิธีการคิดของเราเสียใหม่นะครับ จะมีความสุขกว่า สิ่งใดที่มัน ทำแล้ว ไม่เป็นผลดีเราก็อย่าไปทำสิ่งใดที่ทำแล้วเป็นผลดีเราก็ทำไม่เป็นเงื่อนไขของสังคมอย่าไปสร้างเงื่อนไขสังคมให้มันเกิดความแตกแยกวุ่นวายเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องพยายามที่จะต้องเลี่ยงและค่อยๆพิจารณาทุกอย่าง ทีนี้เรื่องของอาการป่วยเนี่ยก็ถ้ามีอาการรวมๆอย่างที่ผมบอกมานี้ก็ให้สงสัยไว้นะครับแล้วก็ไป พบครูบาอาจารย์ที่ท่านสามารถจะแก้ไขให้ได้แม้ในเบื้องต้นแต่ ในเบื้องต้นนี้เราสามารถที่จะช่วยเหลือ ตัวเราเองได้ ด้วยการที่เราสวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติธรรม อุทิศบุญกุศล นะทั้งหมดเลยนะครับเราทำแบบนี้ในด้านของความดีมันจะเสริมพลังด้านความดี อำนาจที่มาหนุนหลังทำให้เราได้พบเจอกับโรคภัยไข้เจ็บอำนาจนี้เป็นอำนาจที่ทรงพลังมากที่ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยผิดธรรมชาติผิดจากปกติของผู้มีร่างกายสังขารผมใช้คำว่าผิดปกติไปจากธรรมชาตินะครับไอ้เรื่องเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกอยู่แล้วที่มีสังขารแต่มันเจ็บป่วยผิดปกติอย่างเช่นเป็นหลายโรค เป็นเป็นแบบแปลกๆนะฮะหาสาเหตุไม่ได้บางทีก็ไม่ใช่คุณของก็ได้มันเป็นโรค ที่มีพลังงาน อันทรงพลังเข้ามาส่งผลเราก็คืออำนาจแห่งบุพกรรมก็คืออำนาจแห่งอกุศลกรรมคืออำนาจแห่งบาปมันมาส่งผลให้ก็มีเพราะฉะนั้นเราจะเพิ่งไปโทษว่าเป็นโดนไสยศาสตร์โดนมนต์ดำอยู่เสมอไปบางทีอาจจะเป็นจากอำนาจของกรรมหรือแม้แต่โดนของเนี่ยมันก็เกิดจากอำนาจแห่งบุพกรรมแต่เราอย่าไปโยนเราแก้ดีกว่านะฮะแสดงว่าอำนาจแห่งบาปมันแซงหน้าขึ้นมาให้ผลเราแล้วทำให้เราคิดให้เราพบให้เราโดนสถานการณ์นี้เข้าไปนั่นแสดงอำนาจแห่งกรรมกรรมจากอะไรครับกรรมจากที่เรา รังแกสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทรมานสัตว์ ทำไว้มากทำไว้บ่อย มันจึงได้มาส่งผลให้เราได้พบได้เจอในชาตินี้เพราะฉะนั้นเราแก้ได้ครับไม่ใช่แก้ไม่ได้อันนี้แก้ได้ แต่ไม่ก็คือการแก้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปล้างบาปผมไม่ได้บอกว่าล้างบาปได้บาปล้างไม่ได้ครับแต่มันแก้ไขกันได้ปรับนะครับ ปรับพลังงานแล้วผมจะพูดคลิปหน้าคลิปนี้ผมพูดให้ฟังแค่ อาการรวมๆจากคนที่โดนคุณไสยคุณของแล้วก็เรื่องทั่วๆไปนะครับว่า เราสามารถแก้ไขป้องกันตัวเองได้ด้วยด้วยการสวดมนต์ภาวนา นะสร้างความดี ปฏิบัติสมาธิภาวนาวิปัสสนาภาวนาในเบื้องต้นอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือทำน้ำมนต์ นะครับน้ำมนต์ที่เราตั้งใส่ขันไว้หน้าที่บูชาพระถ้าไม่มีที่บูชาพระก็ตั้งอยู่หน้าเราเราก็สวดบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยความนอบน้อมหากมีวัตถุมงคลที่เป็นของแท้ก็ใส่ลงไปใน ในน้ำมนต์นั้นเราก็สวดมนต์ภาวนาเคล็ดลับน้ำมนต์จะศักดิ์สิทธิ์อ่าอันนี้สำคัญผมจะแถมท้ายให้ ในระหว่างที่เราภาวนาบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือบทอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะไว้พูดคลิปหน้าในบททำน้ำมนต์โดยเฉพาะ ให้เรานึกภาพคุณพระพุทธเจ้า หรือนึกภาพคุณครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ผู้มี อภิญญาสมาบัตินึกหน้าท่านให้อยู่ในขันน้ำมนต์นั้น พยายามทรงภาพนั้นให้อยู่ในขันน้ำมนต์นั้นหรืออยู่ในใจของเราจนกว่าเราจะสวดมนต์นั้นจบ น้ำมนต์ขันนั้นจะทรงพลังมีอานุภาพในการทอดถอนคุณของปกป้อง จิตใจร่างกายของท่านได้ในระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับกำลังใจของเรา ที่สำคัญเลยพยายามทรงภาพนั้นให้ดีจนกว่าจะสวดมนต์จบหรือทำน้ำมนต์จบนั่นเองครับคลิปนี้ก็พูดกันเรื่อง อาการ การป้องกันตัวเองการทำน้ำมนต์แบบเบื้องต้นง่ายๆที่จะใช้ทอดถอนคุณของหรือปกป้องตัวเองหรือคนที่เรารัก ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอยากทราบอะไรหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักครับเราเป็นเพื่อนกันนะครับเราไม่เกลียนกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เจอกันที่ช่องนี้ทุกวันครับสวัสดีครับ